ไปดูเรื่องต่อไปเทคโนโลยีการเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นพลังงานความร้อน
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ที่จีนกันอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเราพูดถึงจีนหลายเรื่องเลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยคือเราก็มาดูเทคโนโลยีการเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นพลังงานความร้อน สำนักข่าวซินหัวรายงานนะคะว่าเมืองต่างๆของจีนตอนนี้เนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้นมากๆ ทำให้มีน้ำเสียมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ แต่ว่าน้ำเสียเหล่านี้ค่ะจะไม่เป็นภาระสำหรับจีนอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดเขามีการผลิตเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนน้ำน้ำเสียตัวนี้นะคะเอามาผลิตเป็นเป็นความร้อนได้ เทคโนโลยีพลังงานสะอาดของจีนค่ะมีความก้าวหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากประสบความสำเร็จนำน้ำเสียมาใช้ผลิตพลังงานความร้อนที่จะแจกจ่ายไปยังครัวเรือนต่างๆ เปลี่ยนของเสียให้กลายมาเป็นพลังงานสะอาดเอาไว้สำหรับใช้ในประเทศ เบื้องต้นนะคะเขาก็มีการทดลองใช้ในเมืองฮาบินมณฑลเหยหลงเจียงนะคะที่เมืองหนาวเหน็บที่สุดในจีนในฤดูหนาว ซึ่งก็มีการนำระบบผลิตความร้อนจากน้ำเสียเนี่ยมาใช้ สามารถเปลี่ยนสิ่งปฏิกูลในท่อระบายน้ำให้เป็นพลังงานความร้อนได้ ง่ายๆก็คล้ายๆกับการเขื่อนบ้านเราอะค่ะพี่หนุ่ยที่เขาเอาน้ำเนี่ยมาปั่นกระแสไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีการผลิตความร้อนจากน้ำเสียเนี่ย ตัวนี้เขาจะผลิตโดยบริษัท เอช ไอ ที เค ไอ เอ็น ที เทคโนโลยีจำกัดค่ะ
อืม เอาล่ะ ทีนี้กระบวนการก็คือ
กระบวนการของมันเป็นไงบ้างคะ
น้ำเสียจากท่อระบายน้ำเนี่ยจะถูกส่งมาที่โรงงาน แล้วก็ถูกสูบเข้าไปในเครื่องผลิตความร้อนครับ ทำให้แม้เมืองต่างๆที่มีความเจริญและมีขนาดใหญ่ขึ้น
ค่ะ
อ่า ทำให้เมือง ไม่เข้าใจ ส่งผลให้น้ำเสียมากขึ้น แต่ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโรงงานก็จะมีน้ำเสียไว้ใช้ผลิตความร้อนมากขึ้นตามไปด้วย
อื
เทคโนโลยีนี้สอดคล้องกับเป้าหมายการลดการปล่อยคาร์บอน
มค่ะ
และก็คุ้มครองสิ่งแวดล้อมของรัฐบาลจีน ซึ่งเทคโนโลยีเปลี่ยนน้ำเสียเป็นพลังงานความร้อนก็ต้องมีความยั่งยืน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแพร่หลาย ผลิตความร้อนภายในอาคารฤดูหนาวอย่างนี้ อ่า ผลิตน้ำร้อนให้กับครัวเรือนธุรกิจต่างๆอย่างนี้นะครับ นี่จีนก็เป็นประเทศกว้างใหญ่ ฉะนั้นอากาศก็หลากหลาย ฉะนั้นในมุมมองความหนาวนี่เขาต้องหาวิธีการ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่วันนี้เราได้เห็นความก้าวหน้านะจากฝั่งของจีนนะหลายข่าวเลยทีเดียวครับ
อืม ค่ะ เยอะแยะมากมาย